ก็คือเนาะพี่น้องอยู่ๆสาวแววก็บ่ฮู้ว่าสาวแววเกิดอาการอีหยังพี่น้องเอ้ย มันแบบ เป็นเองหั้นนะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเกิดอาการอีหยังพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel ฟ้าวันนี้พี่น้องอากาศดีดีเนาะท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ย งามงามเนาะก้อนเมฆเขาก็มีแต่ก้อนงามๆพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีสวัสดีเนาะว่าพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยและทางต่างประเทศ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง อ่าคือเนาะมื้อนี้พี่น้อง สาวแววได้ปั่นข้าวแล้วเด้อมื้อนี้นะพี่น้อง แต่กะ ว่าพี่น้องเห็นหน้าสาวแววครั้งแรกมีหยังผิดปกติอยู่บ่ <laughs> ก็คือเนาะพี่น้องอยู่ๆสาวแววก็บ่ฮู้ว่าสาวแววเกิดอาการอีหยังพี่น้องเอ้ย มันแบบ เป็นเองหั้นนะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเกิดอาการอีหยังพี่น้องเอ้ย แต่เท่าที่ฮู้ก็เคยเป็นอยู่แต่แบบมันบ่แรงขนาดนี้มันบ่รุนแรงขนาดนี้พี่น้อง อืม ได้แก้มป่องพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ยแขวบ่แม่น บ่แม่นว่าแขวแมงหรือว่าฟันเป็นแมงแล้วบ่แม่นพี่น้อง ที่สาวแววเป็นน่ะก็คือ แบบแขวมันสิป่งนะพี่น้องเขาฮ้องฟันคุดบ่อีหยัง ฟันมันสิป่งอะนะพี่น้อง แต่ก่อนสาวแววเคยเป็นอยู่แต่ว่าเป็นบ่รุนแรงขนาดนี้ เมื่อคืนนี้ไปนอนเบิดคืนพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหลเบิดคืนเมื่อคืนนี้ <laughs> น้ำตาไหลเบิดคืนนี่ตอนเว้นเนี่ยพ่ออยู่แน่พี่น้องตอนกลางวันเนี่ยพ่ออยู่แน่ พ่ออยู่แน่แบบว่าบ่ได้ปวดพี่น้องเอ้ยแต่มันก็คับมันก็เจ็บอยู่กินข้าวกินน้ำบ่ได้พี่น้อง แต่ก็ ตอนกลางคืนนี่โอ้พี่น้องสาวแววเป็นบางแรงว่านี่ประมาณอยู่สี่ห้าโมงเย็นเนาะ เป็นตอนแรกก็ปวดอยู่เขาสาวแววคิดว่าปวดธรรมดาปกติที่สาวแววเคยเป็นเนาะพี่น้อง แต่ อันนี้มันคือแบบปกติผิดปกติสาวแววอะ คือเป็นเจ็บๆแบบ เจ็บกว่าเก่าหั้นนะเจ็บกว่าอ่าทุกครั้งที่เคยเป็นมา เจ็บแล้วก็ปวดพี่น้อง ปวดแฮงแฮงกินข้าวบ่ได้แล้วก็ตอนคืนมาก็บ่แฮงปานใดเนาะ ช่วงเวลาตอนหนึ่งทุ่มนี่บ่แฮงปานใดพี่น้อง สาวแววก็เจ็บอยู่แต่บ่แฮงแต่มันก็ปวดกว่าปกติที่เคยผ่านมาเจ็บกว่าปกติที่เคยผ่านมาเนาะ แล้วก็ อ่า ประมาณสองสามทุ่มไปแล้วเด้อบัดนี้ก็เริ่มแบบจางลงแบบคือบ่เจ็บแล้วพี่น้อง สาวแววก็หลับไปเนาะ <laughs> ตื่นมาตอนหนึ่งโมงตีหนึ่งพี่น้อง เจ็บไข้ใหญ่กว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ ใหญ่กว่านี้ไข้เต็มผมแก้มสาวแววเนาะแล้วก็สาวแววนอนบ่หลับเลยพี่น้อง ทั้งปวดทั้งเจ็บแล้วก็มันสิย้อนเนาะพี่น้องมันสิแบบ คันๆแบบบ่แม่นคันเนาะพี่น้องมันสิเจ็บเดี๋ยวก็จะย้อนพี่น้องเอ้ย มันสิเจ็บปวดๆย้อนๆนะพี่น้อง สิว่าจังได๋ไผบ่เคยเป็นก็บ่เข้าใจเนาะไผเคยเป็นก็คือสิเข้าใจแต่สาวแววก็ คิดย้านพี่น้องเอ้ย อืมคือย่านแบบว่าย่านเป็นคือน้องโมเนาะ น้องโมไปๆก็เคยอาจจะเคยเห็นเนาะเพิ่นได้หลายๆช่อง YouTube เพิ่นได้ไปผ่าตัดมาแล้วค่ะนะพี่น้องสาวเวียก็คิดย่านย่านพี่น้องเมื่อคืนนี่นะ คิดนั่งคิดอยู่เนาะนอนคิดนั่งคิดอยู่ย่านเนาะอยากให้มันแจ้งพี่น้องเอ้ย ยามใดเด้สิแจ้งยามใดเด้สิสว่างท้องฟ้าก็ได้ตั้งแต่หนึ่งโมงเนาะ อ่านอนหลับตาอยู่ก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย <laughs> นอนหลับตาอยู่ก็บ่หลับเนาะจักเฮ็ดแนวใดเด้จังสิแจ้งนี่คือนานแจ้งแท้เนาะว่ะ เลยตอนสี่เอ้ยประมาณสามตีสามโมงลุกมาหาพ่อหาแม่บ่ไหวแฮงพี่น้องสาวเวียว่าสิลุกไปหาพ่อหาแม่ตั้งแต่ตอนหนึ่งโมงหา อ่าตีสองเนาะตั้งแต่ตีหนึ่งหาตีสองนี่แหละว่าสิลุกไปหาพ่อแม่บ่อยากรบกวนเพิ่นนอนหั้นนะ ก็ สาวเวียลุกมาหาเพิ่นเพิ่นก็บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดได้ซะ มันอันนี้ สาวเวียก็เลยกินยาหยังลงไปนำพี่น้องเอ้ย ตอนเว้นสิก็เลยพออยู่เนาะจักยามใดสิเซาพี่น้องสาวเวียน่ะคือย่านอย่างเดียวคือย่านคือน้องโม ย่านเป็นคือน้องโมเนาะพี่น้อง ก็คือย่านอยู่พี่น้อง แต่ก็ยังไข้อยู่พี่น้องยังตึงเลยกินข้าวบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวเวียสิต้มข้าวแต่ว่าบ่ต้มบ่ได้ต้มเนาะเพราะว่า กินบ่ได้พี่น้องขนาดสาวเวียซื้อนมมากินนี่ อย่างอื่นลงมันก็ยังเจ็บคอนี่แค่นี้แต่ก่อนนี่เจ็บเวลาอื่นน้ำลายนี่เจ็บมาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไข้ทุ่มมาเลยแถวนี้นะ นึกว่าเขาต้องไปถอนมาพี่น้องมันจังเซาเนาะ แต่ก่อนก็เป็นอยู่หลายครั้งอยู่พี่น้องประมาณอยู่สามสี่ครั้งนี่แหละ แต่ก็เป็นเป็นแล้วก็อ่า เป็นแล้วก็เซาเนาะเป็นแป๊บเดียวแล้วก็แบบว่ามันปวดนิดเดียวพี่น้องหรือว่าหลายมื้อก็มันสิเห็นเนาะเขียวเฮามันสิฟันเฮามันสิพ่นออกมาพี่น้องว่าเฮาอ่าเอาฟันเฮามันสิปงเนาะ แต่นี่นะ ปงแล้วปงปงสุดเลยพี่น้องเบิดทั้งสองข้างเนาะ ปงสุดไปทั้งสองข้างแล้วแต่ว่า งวดจังได๋มีแบบเนื้ออีกพี่น้องมีเนื้อมาหุ้มอีกหุ้มพันอันที่ว่ามันปงออกนะแล้วก็เลยเจ็บเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บแล้วก็ไข้ไปเลย เน่นไปเลยพี่น้องอ้าปากบ่ได้ฮะ <laughs> นี่ยังไข้เนี่ยมันจากยานเลยพี่น้อง ตอนเช้าๆเนาะกับตอนคืน พี่น้องเอ้ยตื่นตื่นตัวเอง คือแบบคนอ้วนเลยพี่น้องคือแบบคนอ้วนเลยเนาะ แก้มบางนี่ปกติพี่น้องบางนี่แบบโยดโยดพี่น้อง นี่อยากไข้แน่แน่อยากยุบลงแน่พี่น้อง กินข้าวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาเที่ยงแล้วพี่น้อง สิบสองโมงกลางเว้นเลยเนาะกลางวันเท่าไหร่ ยังไม่ได้กินข้าวกินแต่นมกับน้ำค่อยๆอื่นลงพี่น้องเอ้ย ทรมานแฮง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่เป็นหยังก็ไข้อย่างเนาะมีแก้มก็คือคนอ้วนแน่ แต่นี่ผัดเป็นเนาะ <laughs> กะไข้แน่พี่น้องอันนี้นะครับอยู่แต่แบบมันบ่ปวดบ่เจ็บนะ ทั้งสิไห้ทั้งสิหัวพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้น้ำตาไหลลุดๆออก มื้อนี้พี่น้อง สาวเวียวได้อาปั่นข้าวแล้วพี่น้องแต่ว่า เพิ่นมาลุงลุงเพิ่นมาปั่นให้ตั้งแต่เช้าๆเพิ่นเลยเนาะตั้งแต่หกเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาตั้งแต่ ประมาณตีห้านี่แหละเพิ่นมาตีห้าหาตีอ่า ตีห้าครึ่งนี่แหละเนาะเพิ่นมาฮอดพี่เพิ่นก็ปั่นตั้งแต่หกโมงเช้าพี่น้อง ก็คือลุงก็คือพ่อบาต้านั่นเองเนาะเพิ่นมาปั่นให้สาวแววก็เลยบ่ได้ถ่ายอ่าคลิป ให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะตอนเพิ่นปั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปวดแขวแฮงพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนั่งอยู่พี่น้องนั่งซึมอยู่เนาะ <laughs> ปวดฟันแฮงพี่น้อง ก็มีแต่ว่าสาวแววปั่นข้าวแล้วก็สิมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสาวแววสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้าวในนาสาวแววนี่บ่ทันได้แล้วคักเนาะยังอยู่สิบกว่าไร่นี่แหละ แต่ก็สิปั่นก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกห่ำเนาะยันข้าวมันเน่านะพี่น้องยันข้าวมันอ่าเกิดอาการเป็นโมกเป็นซุ่งเป็นอิหยัง เพิ่นฮ้องมันเป็นเน่าหั้นนะ ก็เลยอ่ะปั่นปั่นก่อนแล้วก็เอาเม็ดข้าวนะมาตากแห้งพี่น้อง มื้อนี้ไคแน่แดดออกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ มองเมื่อวานนี่เมื่อวานซืนนี่เนาะก็เมื่อวานเมื่อวานก่อนนะพี่น้องว่ามื้อมื้อก่อนนะเนาะอลีอรอพี่น้องเอ้ยคือแบบว่า มืดมืดแห้งแดดบ่ออกแต่ว่าเมื่อวานนี่คือฝนตกมาเลยพี่น้อง ก็ตอนแรกว่าเพิ่นสิบ่มาฮอดแหละตอนแรกว่าเพิ่นสิบ่มาอ่าทอดมาถึง ทางบ้านสาวแววเนาะว่าสิมืดซื่อๆสุดท้ายป๊ามาแห้งขนาดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ไคแต่ว่าแดดออกแห้งแล้วพี่น้องข้าวเฮาก็คือสิแบบว่าหมังแน่แหละพี่น้องเอ้ยอันที่เฮาเกี่ยวเมื่อวานนี้เนาะ พุ่นแหละอ่าพ่อเพิ่นก็ปั่นอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้องทางเดินพุ่นแหละเดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะมาลุ้นกันเด้อว่าสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ยสาวแววก็ ยังบ่ทันได้แล้วคักเนาะแล้วก็ยังบ่ได้ปั่นเบิดปั่นแต่ว่ากองไว้ที่พ่อเพิ่นเอาแพผ้าแพยางปกไว้นั่นแหละพี่น้อง ส่วนในคอกงัวเฮาก็ยังบ่ทันได้ปั่นเนาะแล้วก็ยังเป็นไร่นะ ไร่นาที่เฮาบ่ทันได้เกี่ยวแล้วก็สิบกว่าไร่พี่น้อง กับอันตัวที่เฮาเกี่ยวไปแล้วยังบ่ทันได้กู้ยังบ่ทันได้เก็บก็ประมาณอยู่สองสามไร่นี่แหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็สิไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเฮาน่ะสิได้จักสอบพี่น้องนาสาวแววปีนี้สิลุบบ่หรือว่าสิได้ กว่าเก่าหรือว่าซ้ำเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จังใดเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลย พี่น้องตอนนี้สาวแววก็สิพา อ่าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งข้าวปั้นนำกันเด้อพี่น้อง สาวแววก็เว้าบ่ค่อยถนัดปานใดเพราะว่า มันคับพี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่กว้างเนาะ เสียงปากก็แคบๆแน่ อยู่ให้นามื้อนี้แบบ อ่าอากาศก็ดีอยู่เด้อพี่น้อง กล้องก็ดึกๆดึกๆแน่ <laughs> เพราะบ่ได้เอาไม้ตั้งกล้องมาพี่น้อง บรรยากาศแจ่มใสดีมื้อนี้ เปิดฟันพี่น้อง มีแก้มอีกพี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็สิกลับกล้องหลังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องสาวแววได้กองเฟืองหรือว่ากองฟางใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าหมากเขาเฮานี่สิได้จักกระสอบเนาะ ผู้ป้าพี่น้องก้อนเมฆเขางามแท้เนาะมื้อนี้อากาศแจ่มใสดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ นี่กองเฟืองสาวแววเนาะ พอดีเต็มห่างแต่ว่าเต็มบ่คักปานใดพี่น้อง โอ้ว่าจักสิได้จักกระสอบเดี๋ยวสิถามพ่อเพิ่น ป้าพี่น้องหอมกินเฟืองเด้ หอมหอมกินเฟือง พุ่นน่ะ ได้จักสอบพอได้สี่สิบตัวไหนก็
สี่สิบกว่า
สี่สิบสอบพี่น้อง ปีนี้สิรูปหรือสิได้วะปีนี้
ยังบ่ฮู้เลยยังบ่เบิดนี่
ปีปีการเนี่ยเท่าไหร่วะ
ปีกายนี่เน็ตแปดสิบปลาย
ปีการนี่เกือบร้อยแล้วพี่น้องเนาะได้แปดสิบกว่าสอบเนาะ ปีนี้อ่าได้น้อยยังบ่ทันได้เบิดพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่า ท่านได้ปั่นนะยังสิได้จักกระสอบเนาะ มีแต่สอบกาหมูแดงบ่หรือยัง พอสอบยังวะ สอบยืดเนาะ
มันมีการยัง
เสียไปไว้เล่าแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้หนักนะสอบหนึ่งจักสิว่าจักกิโลเนาะ สอบสอบยืดบัดนี้ ของเฟืองนี่ก็ยังบ่เต็มคัก บ่มีคนซอยเนาะพี่น้องปีกายนี่ยังว่ามีน้องชายเพิ่น เฮ็ดซอยปีนี้พ่อเพิ่นคนเดียว ผัวลูกแต่ละคนเฮ็ดยังเฮ็ดบ่ได้เนาะผู้หญิงอีกผู้ชายผู้หนึงก็ยังน้อยอยู่ แบกคนเดียวเพิ่น จึงได้สาวแววก็สิได้ขอตัวกลับมาเฮือนก่อนพี่น้อง เพราะว่าสาวแววเป็นไข้นำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เป็นอ่าเจ็บเจ็บเจ็บหงแก้มเนาะเป็นเจ็บแก้มแล้วก็ไข้ขึ้นนำเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แบ่กินพี่น้องทั้งแบ่ทั้งไก่กินได้นี่ แบ่เพิ่นมากินเนาะแบ่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วกินเบิดพี่น้องให้กงัวกินข้าว กัดกินกัดกินคืองัวนี่แหละ แม่สาวแววบ่ได้กินข้าวเนาะนี่แม่เพิ่นกินข้าว จักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย เอาธรรมชาติมาฝากพี่น้อง ข้าวเมื่อวานนี่เนาะ กู้วัดพี่น้องฝนตกห้ามก่อน กระทั่งนอกนี้ยังอยู่สิบกว่าไร่นี่แหละ บรรยากาศงามๆพี่น้อง ง่วงง่วงกะสิไปป้าไปทางพุ่นแหละกลางให้นะ บัดแม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวหน้าไก่กะงัวก็สิได้ป้าไว้ให้สาวสาวแววเลี้ยงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาแต่งัวเทิกไป สาวแววก็เลี้ยงงัวอยู่หน้านี่ เสาร์อาทิตย์จังได้ไปช่วยเพิ่น เพราะว่า พ่อกับแม่สินอนพุ่นเลย แต่สาวแววกับน้องนอนบ้านเนาะเพราะว่า น้องชายไปโรงเรียนสาวแววต้องนึ่งข้าวให้น้อง ฝนนี่บ่ว่าสิตกมาอีกเนาะ ย่านตกมาอีกเด้เพราะว่ายังบ่สิ้นเดือนยังบ่ทันได้วิทย์ออกพรรษาพี่น้อง กล้องก็ลึกกระดึกเนาะพี่น้องกล้องก็สั่นๆแน่จังได๋ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้น่ะสิ ตากข้าวก็คือสิได้อยู่เนาะพี่น้องคือสิหมั่งอยู่คือสิแห้งดีอยู่ อันนี้สาวแววกับแม่ได้เสียหญ้าออก พากันปลูกผักพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่าเฮ็ดตอนค่ำมันมืดแน่ นี่ อันนี้เป็นฟักเก่าพี่น้องแค่เอาเอาหญ้าออกเนาะแล้วก็มาปลูกผักบัว แล้วก็หว่านผักใส่อีกพี่น้อง นี่สิเป็นผักกาดเนาะ หว่านผักกาดพี่น้อง นี่ผักอิหยังวะแม่เพิ่นหว่านสาวแววก็ลืมชื่อแหละ จังได๋คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง พี่น้องสาวแววจะขอโจโตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะจังไดก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดและก็เบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาสาวแววเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้จะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย